สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการชง เอสเปรสโซ่ทูโทน หรือเอสเปรสโซ่แยกชั้นนั่นเองนะครับ แก้วขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์ คราวนี้เรามาดูส่วนผสมเลยนะครับ กาแฟสดเอสเปรสโซ่ นมข้นหวาน นมข้นจืด นมสดเมจิ และก็น้ำแข็งนะครับ คราวนี้เรามาเริ่มชงเลยนะครับ นมข้นหวาน สี่สิบมิลลิลิตร ถ้าท่านผู้ชมชอบหวานก็ใส่สัก ห้าสิบมิลลิลิตร ก็ได้นะครับ นมข้นจืด สี่สิบมิลลิลิตร นมสดเมจิ เจ็ดสิบมิลลิลิตร นะครับ ตอนนี้เรากำลังชงส่วนที่เป็นนมสดนะครับ คราวนี้ก็น้ำแข็งนะครับ น้ำแข็งขนาดแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะครับ เทนมสดลงไปก่อนนะครับ นมสดจะอยู่ชั้นล่างนะครับ คราวนี้เราก็จะท็อปหน้าด้วยกาแฟนะครับ กาแฟสดเอสเปรสโซ่ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร เห็นเป็นสองชั้นเลยนะครับ กาแฟเอสเปรสโซ่ทูโทนหรือสองสีนี่นะครับ บางคนก็เรียกว่าเอสเปรสโซ่แยกชั้น บางคนก็เรียกว่าเอสเปรสโซ่สองรักนะครับ โอ้สวยงามน่าทานเหลือเกินนะครับ คราวนี้ก็ปิดฝานะครับ ใส่หลอดพร้อมเสิร์ฟเลยนะครับ แก้วนี้ราคาขายอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบห้า บาทนะครับ ชงง่ายๆตามสไตล์สถานีรีวิวนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่ามีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรา สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ